วันนี้เราจะมา ทำน้ำส้มคั้นกันเลยนะคะ
มีอะไรบ้างคะที่ต้องเตรียม
ก็มีส้มแล้วก็มีคั้น
ที่คั้น
ก็ ที่คั้นนะคะ แล้วก็แก้ว
โอเค อ่ะ
แล้วก็มาคั้นกันเลย
ค่ะ ก้มขนาดนี้เลยเหรอคะ ดูด้วยนะคะว่าหมดหรือยัง
หมดแล้ว
อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทใส่ถ้วยค่ะ เท ค่อยๆเทนะลูก อืม ถ้านั่งน่าอร่อยมากเลยลูก เอ้ย เดี๋ยวหกลูก โอเค หกแล้ว
ยังไม่ทำอะไรเลยค่ะ
อ่ะ ลองชิมดิ ลองชิมก่อน ชิมสิอร่อยไหม อร่อยไหม?